สวัสดีครับ วันนี้ผม xenon art นะครับ เราจะมาลองดูพรีวิวสั้นๆ ง่ายๆ เบาๆ นะครับกับ iPhone ห้า เอส ตัวใหม่ล่าสุดของโลกนะฮะ ก็ ตัวนี้ หน้ากล่องเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หลักๆเลยก็คือแน่นอนนะฮะระบบปฏิบัติการ iOS เจ็ด ที่เป็นไอคอนแบบสีลูกกวาดเหมือน Symbian ยังไงอย่างนั้นนะฮะ ก็ตัวกล่องส่วนอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับกล่องก็จะความจุนะฮะก็ ตะดานเปิดออกมาแล้วก็จะพบกับน้อง ห้า เอส นะครับ สีขาวนะครับ ตั้งใจซื้อสีขาวมาเพราะว่าตัวกลับเขาสีขาวนะฮะ เรื่องของเรื่องสีทองมันแพงเกินไปนะฮะสำหรับเครื่องหิ้วตอนนี้ก็เลยจัดสีขาวมา ตัวเครื่องโดยรวมนะครับ ก็แทบจะ ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นัก นะครับ นอกเสียจากว่า ปุ่มโฮมนะครับ จะมีวงแหวนสีเงิน ซึ่งมันเป็นการ สแกนลายนิ้วมือ อีกจุดหนึ่งซึ่งมีความแตกต่างระหว่าง iPhone ห้า นะครับ ก็คือ Flash นะครับที่เป็น แอล อี ดี สอง เมตรนะครับ สีขาวเม็ดหนึ่งสีเหลืองเม็ดหนึ่งนะครับเขาอ้างว่าใช้เพื่อในการปรับสมดุลสีนะครับ ในการถ่ายภาพให้ได้ภาพที่ เสมือนจริงที่สุด นะฮะถาดซิมเป็นนาโนซิมเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่เดิม ก็ถ้าเทียบกับ iPhone ห้า แล้วเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ ก็เราก่อนจะอื่นเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อน ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยกถาดรองเครื่องขึ้นมานะฮะ เราก็จะเห็น กับ สาย Data นะครับ เป็นหัว Lightning เหมือนเดิม ปลั๊กไฟเครื่องนอกใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ EarPod นะครับ หูฟังเอกสิทธิ์เฉพาะของ Apple ก็ อุปกรณ์ไปดูมากเลยครับ มันก็เหมือนกับทุกรุ่นนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า ตัวเครื่องนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือ ระบบสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งผมมีแอนมีการแอบเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ การเปิดเครื่องนะครับด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ ผมสแกนนิ้วโป้งข้างขวานะครับ ก็หยิบเครื่องขึ้นมา กด wake up ทีนึงนะครับ แล้วก็เอามือวางค้างไว้ เสร็จแล้วเห็นไหมฮะ เพื่อนๆสามารถนะครับตั้งค่าการสแกนลายนิ้วมือเพิ่มได้ไม่ยากดังนี้ เข้าไปในทั่วไปนะครับ นี่เห็นไหมฮะ รหัสผ่านและลายนิ้วมือกดเข้าไปนะครับ ก็แอบใส่รหัสก่อนนะครับ ซึ่งรหัสนี้นะครับผมกล้าโชว์บน YouTube เพราะว่าผมใช้เฉพาะเครื่องเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องมาใช้รหัสนี้กับผมที่อื่นนะฮะ ลายนิ้วมือแตะเข้าไปป๊าด เพิ่มลายนิ้วมือได้ด้วยปึ้ง การเพิ่มไม่ยากนะครับระวางนิ้วบนปุ่มโฮมนะครับ มันก็จะมีสั่นกึกปล่อยทีนึงกดเข้าไปใหม่กึกเห็นไหมมันก็จะค่อยจดจำลายนิ้วของเรา ไปเรื่อยๆ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดตกลง อ๋อยังไม่เสร็จนะฮะเมื่อกี้มันคงจะด่าผมสักอย่างไม่ทันโอเค อะไรอ่ะอ๋อด้านข้างนะครับเผื่อเรากดนี่ฮะ มีหลายแบบนะครับ เผื่อเราวางมือไม่ตรงนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วทีนี้เรามาลองปลดล็อกด้วยนิ้วชี้กันบ้างนะครับกดปุ๊บ มือวาง เห็นไหมฮะง่ายๆสบายๆนะครับแล้วก็หวาดเสียวเล็กน้อยนะครับกับ ระบบรักษาความปลอดภัยซึ่งเราไม่รู้ว่านะครับ เราไม่รู้จริงๆเลยว่าเขาเก็บลายนิ้วมือเราอย่างไรนะฮะเพราะเอ่อ Apple ก็ออกมาประกาศว่าเขาไม่ได้เก็บลายนิ้วมือเขาเก็บเฉพาะรูปทรงหรืออะไรไม่รู้แหละ whatever นะฮะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเก็บลายนิ้วมือแบบใดนะครับซึ่งเป็นความลับของเขา แล้วก็ถ้าเกิดใครขโมยเครื่องเราไปนะครับก็ ไปฮงไปแฮกนะครับเดี๋ยวเอาเงินในบัญชีผมหมื่นกว่าล้านไปโอนก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะก็คงจะหมดตัว เอาละแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไม่ได้มีความลับเยอะขนาดนั้นนะครับก็อย่าไปสนใจมันมากนะครับจะกดแบบปลดล็อกธรรมดา หรือว่าจะ ใช้ลายนิ้วมือนะครับก็สุดแท้แต่เรานะครับเราเป็นคนเลือกนะครับเทคโนโลยีเป็นแค่ตัวเอื้ออำนวยให้เราเท่านั้นเองก็หน้าตานะครับส่วนที่เหลือนอกจากตัวเครื่องที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วเนี่ย ระบบปฏิบัติการ iOS เจ็ด นะครับถ้าเกิดคุณใช้ iPhone ห้า อยู่และอัปเกรดเป็น iOS เจ็ด แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย นะครับในตอนนี้แต่ด้วยนวัตกรรม หกสิบสี่ บิตนะครับอนาคตอาจจะมี แอปพลิเคชันและเกมนะครับที่รองรับนวัตกรรมนะครับหรือสถาปัตยกรรม หกสิบสี่ บิตมากขึ้นซึ่งทำให้เราใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นและมีความเร็วนะครับมีความเสถียรของการใช้งานมากกว่าเดิมแต่นั่นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับวันนี้เรามาลองกันดู บ้านๆง่ายๆนะครับก็เราที่เกมดีกว่า ว่าชิปเซต เอ เจ็ด ตัวใหม่จะเป็นอย่างไรบ้างเราเปิด Asphalt Adrenaline ตัวใหม่ฮะไม่ใช่ครับ Asphalt Airborne ตัวใหม่ เสร็จแล้วอ่ะยังผมยังพูดไม่เสร็จเลยฮะมันเสร็จแล้วเอาใหม่ เดี๋ยวจะว่า โม้ไปนะครับแล้วก็ double click แล้วก็ปิดแอปขึ้นไปทั้งหมดนะครับ เปิดปั๊บ พร้อมเล่นนะครับ loading นะครับ Game Center นะครับมากุญแจนะครับยกเลิกครับ ไม่เอาครับผมไม่ชอบ Game Center ครับ โอเคเรามาแข่งกันต่อดีกว่า กับด่านต่อไปนะครับ การ loading นะครับซึ่งถ้าเกิดใครได้ใช้ iPhone ตัวอื่นๆนะครับแล้วได้ลองเกมนี้นะครับก็จะพอเห็นภาพนะครับว่าการโหลดเกมต่างๆนั้นมันเร็วมันช้าเทียบกับตัวเดิมอย่างไรนะฮะ หน้าจอสวยงาม Retina เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับการควบคุมชิป เอ็ม เจ็ด นะครับ ก็ เอ่อ sensitive ไหมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ผมว่าผมยังไม่ชินนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่รีวิวแล้วเกิดเล่นหรือดูอะไรสักอย่างก็จะมีอาการเพลินแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้วิดีโอรีวิวนี่นานไปนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะทนและคงชินกับผมแล้ว เรามาเล่น Asphalt Adrenaline กันดีกว่าคัด drift เข้าไปอ่า drift เข้าไปนะครับ จัดไป นะครับ ผมกำลังขึ้นแซงที่หนึ่งแล้วนะครับ เราก็ต้องจัดการ เปิดบูธครับ ก็ นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับกับ iPhone ห้า เอส นะครับ มือถือรุ่นใหม่จาก Apple ที่ <coughs> มีความต่าง หลายอย่าง แต่ไม่ค่อยเด่นชัดนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ <coughs> กับเบาๆ iOS เจ็ด iPhone ห้า เอส ผมศิลนาถสวัสดีครับ